โอ้ยหลงเว้าหลาย <laughs> หลงพูดไทยนะครับ ขออภัยด้วย เอ้ายังมาขออภัยอีกอยู่ ขออภัยนะครับเนาะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ พี่ป้าน้าอา ลุงตายาย ทุกๆคน คงบ่มีทวดเข้ามาเบิ่งนำดอกเนาะคลิปเฮานี่เนาะคงสิมีระดับลุงป้าน้าอา ประมาณนี้เนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิก ทุกๆท่านด้วยครับเด้อมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อเว้นมื้อละมั้งมาพ้อกันนี่เนาะ <laughs> มันก็มีสำหรับลาวพัฒนาเนาะอ้าวมาเบิ่งอันนี้ก่อน วันที่27กันยายนเด้อมื้อนี้เด้อลาวพัฒนา เด่นเดินดีแม่นยำเด้อครับเด้อวันนี้มื้อนี้กับวันศุกร์วันศุกร์สีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ สำหรับลาวพัฒนาเนี่ย อาจารย์กะทีมานั่งใต้เว้าใต้สะพานนี่แหละทุกๆจันทร์พุธศุกร์ครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับเด้อ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะประมาณนี้ กดแชร์นี่ก็สิบ่มีคนกดดอกนอกจากเล่นแชร์ <laughs> ประมาณนี้ครับ ครับ ก็ เกินไปเนาะจาก15นาทีเนาะ <laughs> บ่ถึงปานนั้นดอกก็ขอขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านอีกนะครับ รอบที่แล้วอาจารย์ก็ บอกว่าให้สมาชิก ทุกๆท่าน คอมเมนต์มาว่าอยู่จังหวัดใดอยู่ไสอยู่ไสวันนี้ก็ได้เพิ่มขึ้นมาหลายๆได้บัดนี้ได้เพิ่มขึ้นมาหลายกว่าเก่าเลย ที่เพิ่มขึ้นมาก็มี บ่อ่านชื่อเด้อ ลังคาอ่านผิดนะประมาณนี้ผู้ลางคนก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษอาจารย์ก็พออ่านได้อยู่แต่ว่าแห่งย่านอ่านบ่ถูกประมาณนี้ก็เลยเอาเฉพาะ หม่องอยู่จังหวัดก็แล้วกันเนาะก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อที่ขออ่านเลยเด้อ ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจากหัวหินนะครับจากหัวหินนะครับขอบพระคุณหลายๆครับ แล้วก็จากบุรีรัมย์บุรีรัมย์เพิ่มขึ้นมาอีกครับขอบคุณหลายๆนะครับ แล้วก็จากปากช่องโคราชโคราชอาจารย์ไปดูอยู่ปากช่องโคราชนะประมาณนี้เพราะว่าบ้าน ญาติพี่น้องอยู่หั่นแล้วก็บ้านคนรู้จักอยู่หั่นประมาณนี้เพิ่นเฮ็ด กิจการ รับเหมาก่อสร้างอยู่หั่นล่ะที่ ใหญ่ที่สุดในปากช่องนั่นล่ะ ไปเบิ่งเอาเลิศเราที่อยู่หั่นเราที่รับเหมารับหยังอยู่หั่น แล้วบัดนี้จากสมุทรปราการนะครับเนาะขอบพระคุณหลายๆครับจากสมุทรปราการจากผู้ไหนอีกก็มีจากจังหวัดตากนะครับเด้อแม่สอดก็มีนะครับขอบพระคุณหลายๆแล้วก็จากสกลนครนะครับแล้วก็จากชัยภูมิแล้วก็ นครสวรรค์ และอีกท่านหนึ่งอยู่ต่างประเทศอยู่สวีเดนนะครับเด้อ สวีเดนก็ขอขอบพระคุณหลายๆที่ต่างประเทศก็ยังเบิ่งอาจารย์อยู่เบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านบ่เนาะเนาะเบิ่งอาจารย์แล้วคิดฮอดบ้านบ่ ประมาณนี้ แล้วก็จากไสนครพนมโอ้นครพนมสงสัยสิเป็น <laughs> จำได้เลยนครพนมอ่ะนครพนมก็สิเป็น เป็น เที่ยวก่อนที่อาจารย์ไปเที่ยวนครพนมนั่นล่ะก็สิเป็นเพิ่นบ่บุนี่ที่ว่าสิมารับอาจารย์บ่พ้อดอกเพราะอาจารย์ไปแป๊บเดียวหม้องหั้น บ่ถึงครึ่งชั่วโมงไปถ่ายรูปถ่ายหยังก็ฟ้าวๆ เพราะว่าสิได้เดินหน้าไปมุกดาหารอีกก็เลยไปไหว้ขอพรขอหยังยังบ่ได้รางวัลที่หนึ่งเลยขอไว้เลยจักว่าเพิ่นสิให้งวดใดบุงวดใดก็เอาเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าอย่าถึงชาติหน้าเถาะ <laughs> ขอชาตินี้ก็แล้วกันรางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จาก ปทุมธานีไปจากฉะเชิงเทราจากนาทีละโอ้4 นาทีแล้วบุรีรัมย์เด้อครับเด้อยโสธรอุดรโอ้อันนี้ก็ไกลอยู่คือกันสวิตเซอร์แลนด์พุ่นน่ะสวิตเซอร์แลนด์ก็มาขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อครับนครสวรรค์ก็มีแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีแล้วก็อุดรแล้วก็หนองคายแล้วก็เชียงใหม่นะครับเนาะแล้วก็โคราชอีกแล้วก็กำแพงเพชรอ้อกำแพงเพชรนะอุดรอีกโอ้อุดรหลายหลายเจ้าอยู่ มหาสารคามหนองเรือหนองเรือขอนแก่นนี่ใกล้ๆนี่สระแก้วโอ้สระแก้วอาจารย์ก็เคยผ่านอยู่ ว่าอาจารย์ไปไสเนาะตอนนั้น ผ่านสระแก้ว ไปสระแก้วโอ้ยเนาะ ครับ ฮอดไสบ้างนะครับ สระแก้วแล้วก็สุพรรณบุรีแล้วก็แม่กลองว่าซั่นแม่กลองก็มี อันนี้ไสนี่ กาฬสินธุ์เชียงใหม่ชลบุรีนะครับเด้อขอนแก่นก็มี อุบลคนอุบลว่าซั่นกัน ก็ ทำนี่ก่อนเนาะครับเนาะผู้ใดมีหยังเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ครับเด้ออยู่จังหวัดใดที่ได้คิดฮอดตลอดทุกๆจังหวัดเลยประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับแล้วเฮาก็มาเว้าเรื่องเลขของเฮาบัดนี้ว่างวดที่แล้วก็เข้าเนาะงวดที่แล้วเป็นว่าเข้าแบบเด้งๆเลยเข้าแบบจังซี่มีผู้ได้เงินบ่บุนี่ เข้าแบบพี่น้องจังซี่อาจารย์ก็บอกอยู่เด้ว่ามันสิมาพี่น้องเด้ออาจารย์ก็ว่าอยู่เด้4554ตรงๆเลยไหมแล้วก็แถม6ก็เข้าอีก9669เข้าตัวเจาะบ่บุนี่ โอ้9669ก็มีเด้อล่ะแต่ว่าเห็นบ่ได้ลงเด้เพราะ6มันเป็นตัวรองก็เลยบ่ได้เอาใส่4556มาเบิดเลยรอบที่แล้ว724596นะครับมาเบิดเนาะครับเนาะเป็นอันว่า เลขเข่าอยู่แต่ว่า คนส่วนมากคือสิบ่ได้เงินหรอกเพราะว่ามันเข่าจังซี่นะครับประมาณนี้ก็บ่คาดบ่คิดเนาะ แต่ว่าอาจารย์ก็สิบอกแนวทางอยู่เด้อว่าทรงสิเบิ้นบ่ทรงสิพี่น้องบ่หยังก็ให้จับกันไว้เนาะครับเนาะประมาณนี้เดี๋ยวงวดนี้เฮาก็มาปากันใหม่นะครับประมาณนี้เริ่มต้นใหม่เนาะสำหรับคนที่ได้ไปต่อก็ แสดงความยินดีนะครับเนาะแสดงความยินดีที่ได้ไปต่อครับเอาเฮาก็มาเบิ่งงวดนี้ซะบาดนี้ครับ งวดนี้เป็นเลขสูงกับต่ำคือเก่าเด้อ ลาวพัฒนาวันที่27นะครับ9 10 11เด้อ9 10 11คู่ของเขาก็จะเป็น2 3 4 5 6นี่แหละ5 6เนี่ย เนี่ยมันสิเว้นวรรคจากน้อยนึงประมาณนี้2 3 4 5 6เด้อไผมัก2 3 4 5 6นั่นนี่ก็เอาไปใส่ได้เด้อครับเด้อ ประมาณนี้นะครับ ครับ เอาที่จับคู่ให้บัด เดี๋ยวเบิ่งก่อนอะไรสิมา10มาหน่วย แป๊บนึง เอา901อยู่หลัก10เด้อครับเด้อเอา901อยู่หลัก10 901อยู่หลัก10เนาะครับ901อยู่หลัก10ก็ที่เป็น92 93 94 95 96เนาะ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อไผมันนับแต้มเป็นก็นับเอาว่ามันสิมาจากแต้ม บาดนี้02 03 04 05 06อาจารย์ขอเน้นที่2 3 4นี่แหละ เด่นสุด เอาสีเหลืองซะ2 3 4บาทนี้ที่มาเน้นหรือบาทนี้ระหว่าง9กับ0ที่เอาอันใดบาทนี้เบิ่งก่อน งวดที่แล้วมันก็มาเก้าเนาะงวดนี้มันสิมาเก้าอีกบ่ ขอเน้นที่0ก็แล้วกัน6 8 10ขอเน้นที่0นะครับเด้อ ขอเน้นที่0เนาะ ครับ จากโมงแล้วเนี่ยโอ้9 นาทีแล้ว ขอเน้นที่0นะครับเด้อนี่นะครับ0ก็อยู่ข้างนี้ล่ะ เด่นที่อยู่ตรงเหลืองๆนี่แหละสีเหลืองๆนี่แหละครับ เน้นที่0ก็อยู่ส่วนนี้นะครับ0ที่อยู่ส่วนนี้นะครับ0นะ02 20 03 30 04 40นะครับ บัดนี้เบิ่งก่อนมันสิพี่น้องหรือว่าสิเบิ้ลเนี่ย โจทย์มันก็คือ 724569 724569 เลขมันก็สิเรียงกัน 724569 ก็สิเป็น 4567เลขมันเรียงกันเด้เนี่ย 4567แล้วบัดนี้ 2 4 2 4 5 2 4 5เลขเรียงกันจั่งซี้ 4 5ก็คือ9 9ก็เด่นที่กันเด้ล่ะ9ก็เด่นที่กัน 2ขอเลือกที่2กับ3เด้อ2กับ3นะครับเนี่ย2กับ3นะครับคู่กันกับ901เนาะ2กับ3เนี่ย2กับ3คู่กันกับ901ก็หมายความว่า เดี๋ยวที่ลบออกให้ไม่ดอกว่ามันหลายตา เดี๋ยวจะค่อยมาใส่ใหม่ก็หมายความว่า92 02 12นะครับเด้อ93 03 13ที่เด่นที่สุดเด้อมานี่เด้อ เบิ้ลกับ หามเนี่ย ย่านเลขออกแปลกๆอยู่เพราะว่าเลขมันเลี้ยงกันโจทย์อ่ะโจทย์มันเลี้ยงกัน4 5 6 7แล้วก็2 4นั่นแหละ ย่านเลขออกเลี้ยงกันอยู่ประมาณนี้ เพี่ยย่านมันมาเลี้ยงตรงพี่เด้อเดี๋ยวเอาออกก่อน มันตาลายย่านมันมาเลี้ยงกันตรงเพี่ย ตรงที่2 3 4 5เนี่ยนะ2 3 4 5 6เนี่ยย่านมันมาเลี้ยงกันตรงเนี้ย2 3 4เนี่ย2 3 3 2 2 4 4 2เนี่ย มันสิมาคนละส่วนบ่เฮียงเว้าเฮียงสิเฮ็ดให้สมาชิกงงเด้บัดนี้ เอาจังซี่ก็แล้วกัน ฟันธงเลยว่าเลขมันสิออกเลี้ยงกัน เลี้ยงกันแต่ว่าคงสิบ่เบิ้ล คงสิบ่เบิ้ล อาจสิเลี้ยงกัน9009 9119 0110อาจสิเลี้ยงกันสิคันมันไผมักตรงนี้ก็เอาตรงนี้ไปเลี้ยงเด้อครับ คันมันไผมักตรงที่อาจารย์ว่าเนี่ย2กับ3เนี่ยมันก็จะอยู่ในเขตนี่แหละ92 29 93 39 02 20 03 30คันมันไผว่ามันสิเลี้ยงกันก็คงสิมีซ้ำนี่ล่ะ2 3 3 2 2 4 4 2 3 4 4 3ตามนี่ล่ะประมาณนี้ครับเนาะ บาดนี้อาจารย์ฟันธงที่ใส่บ้างนะฮะฟันธงที่0เนาะ ยากหลายเครียดหลายหลายหลายอย่างก็รูดเลยก็ได้เนี่ยเอา0ไปรูดเลย ประมาณนี้นะครับเนาะ เก่ามันมาแล้วรอบที่แล้วคิดว่าคงสิบ่มาอีกดอก คงสิบ่มาอีกดอก ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยแล้วจดเอาบัดนี้ ครบแล้วเนาะอันนี้จดเอาเด้อครับเด้อ ครับ ไผเบิ่งบ่ทันก็เบิ่งใหม่ก็ได้ไผเบิ่งบ่ทันก็เบิ่งใหม่อีกรอบนึงก็ได้เนาะครับเนาะ เบิ่งใหม่อีกรอบนึงก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็ ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับ12 นาทีแล้ว <laughs> เว้าไปเว้ามาเว้าเรื่องไร้สาระหลายกอ <laughs> เว้าเรื่องเลขนิดเดียวนึงพอเข้าใจเนาะครับเนาะไผบ่เข้าใจก็เบิ่งอีกรอบสองรอบแล้วก็ หยุดไว้แล้วก็จดเอาทุกตัวทุกตัวไปเทียบกับสำนักอื่นก็ได้ที่มันดังๆแต่ว่าดังหลายอย่าไปเอาเด้อเขามันสิเป๋เลขของเขา ประมาณนี้ก็ขอให้ ทุกๆคนมีความสุขความเจริญนะครับ รับเงินลาวพัฒนาอีกเด้อสำหรับคนที่ได้รับแล้วก็ขอให้รับอีกคนที่ยังไม่ได้รับก็ขอให้ได้รับงวดนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยบัดนี้ครับประมาณนี้ ที่หาอาจารย์ข้ามไปฟังทั้งพูดอีกบ่ <laughs> บ่ไปแล้วเนาะมันซ่าแล้วมื้อนี้เดี๋ยวจิไปก่อน ครับก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับเฮงๆปังๆเลยครับโชคดีครับสวัสดีครับ